สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้วันนี้ทำไม อุ่นหนาฝาคั่งเหลือเกินครับ สงสัย อ๋อเพราะได้ข่าวใช่ไหมว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้ถลกหนังเทือก ณัฐวุฒิใสเกื้อจะเปิดเผยตัวนายกม.7 ใช่ไหม เลยต้องมารอฟังกันนะครับว่านายกม.7 เนี่ยเป็นใครนะครับ ผมนี่มาขึ้นเวที วันนี้ต้องรีบมาขึ้นแต่ไก่โหเลยเพราะว่าไปพัทยาไปช้ารถติด <laughs> ไปถึงเคารพธงชาติเรียบร้อยแล้ว นะคิวก็เลยตกไปวันนี้รีบมาแต่ไก่โหต่อจากโฆษกวรวุฒิเลย เมื่อ เดี๋ยวตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ใช่ไหมฮะณัฐวุฒิใสเกื้อเขาจะมาเฉลยว่านายกม.7 ชื่ออะไร ผมต้องแย่งซีนก่อน ก็ณัฐวุฒิเขาจะเฉลยว่านายกม.7 เป็นใครเนี่ยผมฉวยโอกาสเนี่ยมาเฉลยว่าคณะรัฐมนตรีที่อยู่ในคณะของนายกม.7 เนี่ยตอนนี้โผมันออกมาแล้วพี่น้องครับ อยากรู้ไหมใครเป็นรัฐมนตรีอะไรกันบ้างอ่ะ อยากรู้ใช่ไหม เมื่อวานแอบดูช่องบลูสกายมั้งบอก นี่รัฐมนตรีชื่อแรกนะเรียงตามลำดับอักษรนะ นี่เขาออกมาแล้ว โผแรกอันดับแรกนี่ชื่อ แก้วสรรอติโพครับพี่น้องครับ นี่โหผมหรือโหแก้วสรรเนี่ย <laughs> โหแก้วสรรใช่ไหม นี่เขาหมายมั่นแล้วเขาหมายมั่นจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วพี่น้อง เขาไปเสนอนโยบายให้กับนายกม.7 ที่ว่าแหละ ว่าเขาจะทำ หน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอย่างเข้มข้นจะควบคุมดูแลกรมปศุสัตว์ จะให้ทำหมันมาทั้งประเทศเลย เอ๊ะถ้าทำหมันม้าทั้งประเทศจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันก็เหลือไอ้หน้าม้าคนเดียวแหละจะสืบพันธุ์ต่อไปใช่ไหม นี่เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นนะ นี่โอ้โหแต่ละชื่อแต่ละชื่อนี่ พระเอกทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่รัฐมนตรียุติธรรม รัฐมนตรียุติธรรมนี่ได้นักกฎหมาย ชั้นหนึ่งเลย นะเป็นนักกฎหมายที่ทำงานควบคู่กปปส.มาโดยตลอด สมัยสนธิลิ้มทองกุล พันธมิตรก็เป็นนักกฎหมายประจำตัวของ สนธิลิ้มทองกุลเลย นายนิติธรล้ำเหลือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม <laughs> นี่โหนิติธรหรือโหผมเนี่ย ผมไม่ได้เป็นคนตั้งนะนายกม.7 จะเป็นคนตั้งไม่เกี่ยวกับผมนี่โผนี่มาจากมือนายกม.7 เลย นี่ อีกหน่อยเราจะไม่เรียกเขาว่าทนายนกเขาแล้วจะเรียกท่านรัฐมนตรียุติธรรมนกเขา นี่สงสารน้องจอยเนาะ <laughs> ชีวิตนี้จะต้องอมนกเขาไปตลอดชาติเหรอน้องจอย นี่ผมไม่ได้ลามกนะ ก็มันชื่อทนายนกเขาจริงๆนะ ลำดับต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพี่น้อง แหมนี่จะมาแทน ร้อยตำรวจเอกดร.เฉลิมอยู่บำรุงของเรานะ ต้องไม่ธรรมดานะ ต้องไม่ธรรมดา ปรากฏในโผ รัฐบาลนายกม.7 โผรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงแรงงานชื่อ สมศักดิ์โกไสยสุขครับพี่น้องครับ นี่ ผม ไอ้นี่ เขาแพะเขาแพะเขาแพะนี่ไอ้รัฐมนตรีในชุดครม.นายกม.7 มีแต่สัตว์เดรัจฉานทั้งนั้นเลยเว้ย มัน มีทั้งม้ามีทั้งนกเขามีทั้งเขาแพะ เจ้าพ่อสหภาพแรงงานรถไฟ ไปเสนอแนวทาง นะให้กับนายกม.7 อยากเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นะ เดี๋ยวมันจะไปตั้งสหภาพ รถไฟความเร็วสูง <laughs> ไม่มีปัญญาแล้วครับเพราะนายกม.7 ที่จะมาเนี่ยไม่มีปัญญาทำรถไฟความเร็วสูงไม่มีปัญญาทำรถไฟรางคู่แล้วครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามสมศักดิ์โกไสยสุข นะในฐานะเจ้าพ่อเขาแพะ ก็ต้องไปปรึกษากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรดูแลปศุสัตว์ในเมื่อแก้วสรรเนี่ยจะตอนม้าทุกตัวในประเทศนี้ สมศักดิ์โกไสยสุขไปบอกให้แก้วสรรตอนแพะทุกตัวในประเทศนี้ด้วย ต่อไป โอ้ยนี่เป็นรัฐมนตรีคนแรกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการลองทายสิครับใครครับ <laughs> รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในครม.นายกม.7 ชื่อ นางเสรีวงษ์มณฑาครับพี่น้องครับ โอ้ยยุ่งแล้ว ยุ่งแล้วเพราะว่ามีเกียรติประวัตินะ ท่านมีผลงานนะเป็นรองศาสตราจารย์นะเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะ มีผลงานตอนสมัยสอนหนังสืออยู่มหาลัยธรรมศาสตร์นะ เอานักศึกษาเป็นผัวหลายคนนะ นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่ชื่อดร.เสรีวงษ์มณฑา ไปไกลๆเลยเหรอ นโยบายก็คือ อนุญาตให้อาจารย์เอานักศึกษาชายทำผัวได้ทั่วราชอาณาจักรครับ ก็ทำมาแล้วเขาทำมาแล้ว ถัดมา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพี่น้องครับ ได้คนตัวเล็ก มาเป็นรัฐมนตรีว่าการ สาธิตวงศ์หนองเตยไอหมากระเป๋า <laughs> รับไหวไหม นี่ ที่เขาอาสามาเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เพราะว่าเขาเองเนี่ยรู้อยู่แก่ใจ เขาเองเนี่ย มีปัญหาว่ากระทรวงสาธารณสุขขณะนี้ วัคซีนป้องกันหมาบ้านี่น่าจะเสื่อมคุณภาพ ตัวเองรู้ดีที่สุดไอ้หมากระเป๋าเพราะฉีดทุกปี ก็เลยอาสามาว่าการ กระทรวงสาธารณสุขสาธิตวงศ์หนองเตยครับพี่น้องครับ ถัดมารัฐมนตรีนี่กระทรวงสำคัญที่สุดแล้ว สำคัญที่สุดเลยในยุคนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมครับพี่น้องครับ นี่ใครเหมาะที่สุดเลยเนี่ย ในบรรดาสัตว์เดรัจฉานทั้งหมดบนเวทีกปปส.ช่วยบอกผมหน่อยเถอะ ใครเหมาะที่สุดกระทรวงวัฒนธรรม มันชื่อจริงชื่ออะไรอะเรียกแต่อีปองอีปองไม่เรียกน้องปองมั่งอะ อัญชลีไพลีลักษณ์ <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทำไมโผรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกลายเป็นสุภาพ จะเรียกสุภาพสตรีดีไหมเนี่ย รัฐมนตรีวัฒนธรรมเนี่ยเขามีหน้าต้องดูแลสำนักพุทธศาสนานะ จะเอาสีกาปองไปปราบไอ้โลนอารัชีอิสระได้ไหมพี่น้องพุทธอิสระ เอ๊ะมันเหมาะตรงนี้นะ จะได้ไปจับศึกซะ ตำรวจจับศึกไม่ได้ DSI จับศึกไม่ได้ อีปองน่าจะจับศึกได้นะ ลีลามันยั่วยวนเหมือนกันนะ ลีลามันใช้ได้นะอีปองเนี่ย ให้เป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรม อาสาทำนโยบายสำคัญจับศึกอลัชชี หรือสมี พุทธอิสระภายใน7 วันหลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี อัญชลีไพเลียกรับปฏิบัติ โอ้มันเยอะเลยถ้าผมพูดถึงรัฐมนตรีทุกคนในโผที่มันหลุดออกมาเนี่ยนะ คงไม่พอเวลาเอากระทรวงสำคัญดีกว่ากระทรวงสำคัญที่สุดแล้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับ โอ้ ใครเนี่ยกวาดตาดูบนเวทีกปปส.ไม่มีใครสามารถละครับ สามารถที่สุดวันนี้เนี่ยนะ เรียกว่ากำลังฮอตฮิตเลย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับพี่น้องครับ อย่าไปด่าว่าเขาหยาบคาย ที่หอสระเอี้ยกว่านั้นมีครับเป็นรัฐมนตรีช่วยด้วย กระทรวงนี้กระทรวงใหญ่ มีภาระหน้าที่สำคัญ ยิ่งภาวะบ้านเมืองกำลังระส่ำระสายอยู่อย่างนี้กระทรวงกลาโหมสำคัญครับเลยต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยด้วย แล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยคนนี้ผมเอ่ยชื่อไปเนี่ยโอ้โห เหนือกว่าถังเช่าอีกเอาไว้อย่างนั้นเถอะ เหนือชั้นกว่าถังเช่า ชื่อว่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกเปรมติณสูลานนท์ โอ้ยจัดหนักเลยจัดหนักเลย จัดหนักเลยกระทรวงมันใหญ่ มันจำเป็นจริงๆต้องมีรัฐมนตรีช่วยระดับ พระกาฬเลยล่ะ ใช้ได้เลยไหมพลเอกเปรมติณสูลานนท์ เชื่อผมเถอะนะ เที่ยวนี้นี่ว่า คณะรัฐมนตรีชุดนี้เขาแต่งตั้งกันมานี่เขาต้องแบบเอาให้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเหนือชั้นจริงๆ พอเอ่ยชื่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกเปรมติณสูลานนท์ นี่ผมไม่ได้พูดชื่อพลเอกเปรมนี้มาเป็นเวลา5 ปีแล้วนะบนเวทีนี้ ก็เพิ่งมาเห็นพลเอกเปรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปที่จังหวัดสกลนครเห็นไหม ไปอ่านที่ฐานอนุสาวรีย์พลเอกกฤษศรีวรา เชื้อเชิญให้ ผบ.ทบ.เนี่ยมาอ่านข้อความที่ฐานอนุสาวรีย์พลเอกกฤษศรีวรา ในทำนองที่ว่า ต้องให้ ส่งสัญญาณว่างั้นเถอะ ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งเป็นผบ.ทบ.เนี่ย ได้เตรียมตัว <laughs> เป็นที่พึ่งของประชาชน เปรมติณสูลานนท์ ผมเคยพูดกับพี่น้อง เมื่อ5 ปีที่แล้วบนเวทีพี่น้องเสื้อแดงเราบ่อยครั้ง วันนี้มาทบทวนความจำเกี่ยวกับเปรมติณสูลานนท์อีกสักครั้งหนึ่งเถอะ พูดถึงคนคนหนึ่งที่ได้เคยสร้างวีรกรรม <laughs> ให้เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> ผมอยากพูดถึงเหตุการณ์ เมื่อปี 2528 อ่ะพวกเราตอนนั้นอยู่ตรงไหนกันเนี่ย ผมยังเรียนหนังสืออยู่นะตอนนั้นนะ พี่น้องจำชื่อ เด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่ชื่อขวัญชัยวรสุดได้ไหมครับพี่น้อง จำได้ไหม นักชกประวัติศาสตร์ ที่เคยกระแทกหน้าเปรมติณสูลานนท์ที่สนามกีฬาหัวหมากจำได้ไหมกำปั้นขวาหมัดเดียวเนี่ยครับพี่น้องครับ 2528 นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ชั้นปีที่ 4 คณะรัฐศาสตร์การเมืองการปกครอง ได้ สร้างวีรกรรมผมเรียกว่าวีรกรรมครับ เพื่อประกาศให้ประชาชนคนไทยได้รู้ ในขณะนั้น 2528 ชกหน้าเปรมติณสูลานนท์ที่สนามกีฬาหัวหมากในการ พิธีปิด การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัย ซึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นเจ้าภาพ ขณะนั้นอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทานโทษมหาวิทยาลัยรามคำแหง ชื่อ รองศาสตราจารย์ดร.สุขุมนวลสกุลปรบมือให้หน่อยครับ <laughs> ขวัญชัยวรสุด ชกหมัดขวาครึ่งปากครึ่งจมูกเปรมตินและสุรานนท์ จมูกแตกครับ เย็บ4 เข็ม แต่ขวัญชัยวรสุด เขาไม่ได้ชกแล้ววิ่งหนีนะ ชกเสร็จยังยืนชี้หน้าด่าพลเอกเปรมตินสุรานนท์ว่า กูหมั่นไส้มานานแล้วเป็นนายกไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง ตอนนั้นเปรมติณสุรานนท์เป็นนายกสมัยที่2แล้ว ปีที่6แล้ว แล้วขวัญชัยวรสุดนักศึกษาปี4รามคำแหงรัฐศาสตร์ ก็มอบตัวในขณะนั้นแล้วครับเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาความปลอดภัยก็จับตัวขวัญชัยวรสุดไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับ เขาให้การรับสารภาพไม่มีท่าทีที่จะต่อสู้หลบหนีการจับกุม ในชั้นพนักงานสอบสวนในชั้นอัยการในชั้นศาลรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่ตัวเองทำไปนั้นถูกต้องเพื่อที่จะประกาศให้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศได้ทราบว่า ระบอบประชาธิปไตยนายกรัฐมนตรีต้องมาจากการเลือกตั้งครับ ขวัญชัยวรสุดถูกศาลลงโทษจำคุก3 เดือนครับ พี่น้องครับ เสียดายว่า ทันทีที่ลงจากบัลลังก์ศาลลงจากศาล ขวัญชัยบริสุทธิ์วรสุดไม่ได้ถูกส่งไปจำคุกในเรือนจำครับ ถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวชหรือว่าเป็นโรงพยาบาลบ้าครับพี่น้องครับ เขาไม่ใช่คนบ้าครับคำที่ให้ปากคำไว้กับ สื่อมวลชนของพี่สาวขวัญชัยวรสุดเขาไม่ใช่คนบ้า และถ้าเขาเป็นคนบ้า ศาลย่อมไม่พิพากษาให้เขาถูกจำคุกใช่ไหมครับพี่น้องครับ มันมีขบวนการครับนำตัวขวัญชัยวรสุด แทนที่จะไปจำคุกกลับไปส่งโรงพยาบาลจิตเวช และหลังจากนั้น ข่าวที่เกิดบนหน้าหนังสือพิมพ์หลังจากนั้นประมาณ3 เดือน ขวัญชัยวรสุด ถูกจับกดน้ำตายในโรงพยาบาลบ้าครับพี่น้องครับ นี่คือความเหี้ยมโหดอำมหิต ของอำมาตย์ใช่ไหมครับพี่น้องครับ ขวัญชัยวรสุดถ้าวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะอายุประมาณ 54 55 รุ่นเดียวกันใช่ไหม และพี่น้องก็เชื่อนะครับ ถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ เขาก็จะคงยืนอยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง ต่อสู้กับเหล่าอำมาตย์เหล่านี้ต่อไป เหมือนกับพี่น้องเสื้อแดงที่ยืนหยัดอยู่ในขณะนี้และ สัปดาห์ที่แล้ว เขาออกมาอีกแล้วพี่น้องครับ พลเอกเปรมติณสูลานนท์ออกมาส่งสัญญาณอำมหิตอีกแล้วครับพี่น้องครับสู้ไม่สู้ครับ ให้ดวงวิญญาณของขวัญชัยวรสุด ได้รับรู้ไว้ ว่าสิ่งที่ขวัญชัยวรสุดทำไว้เมื่อ 29 ปีที่แล้ว 30 ปีที่แล้วยังตราตรึงอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนคนรักประชาธิปไตยและจะสืบทอดสิ่งที่ขวัญชัยวรสุดเชื่อมั่นทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จร่วมกันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ